สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับก็สู่ GOPA นั่นเองครับ
ค่ะ วันนี้เราพามาเยือนย่านศรีนครินทร์ค่ะ
ถูกต้องนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ซอยเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ซอย 9 นั่นเองครับ
ค่ะ ที่นี่นะคะบรรยากาศก็ดีดี อาหารอร่อยนะคะ เครื่องดื่มแบบชิลๆแถมเจ้าของร้านสวยและใจดีอีกด้วยค่ะ
เราอยู่ที่ไหนกันครับพี่ปุ๋ย
เราอยู่ที่ร้าน Paulaner Garden ค่ะ
Paulaner รับประกันได้เลยนะฮะชื่อนี้วันนี้มีของหมักของดองให้รับประทานกันแน่นอนแต่จะเป็นอะไรนั้นนะครับเมนูทุกอย่างอยู่ข้างในแล้ว
อืม ค่ะ เราเข้าไปกันเลยดีกว่า เพราะว่าพี่ต่อยเจ้าของร้านรอเราอยู่ด้านในแล้วค่ะ
ไปครับ
ไปเลยค่ะ
ตามมาครับ
ต่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำพี่ต่อยกับคุณผู้ชมก่อนนะคะพี่ต่อยคุณการพิชาค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน Paulaner Garden แห่งนี้นะคะ และใจดีมาก
เห็นจากหน้าตาก็รู้แล้วว่าใจดี
ใจดีอยู่แล้วก็จบละสิเพราะว่าบอกแล้วว่าอาหารอร่อย
<laughs> และ ประจบสิเพราะว่าโอ้โหบรรยากาศที่นี่
นอกจากเครื่องดื่มแล้วนะคะ พี่ยังมีโซนหลาย ๆ โซนให้ลูกค้าได้เลือกด้วยนะคะ
พอเดินเข้ามาก็จะเห็นเป็นบาร์ก่อนใช่ไหมครับหลังจากนั้น
บาร์ก่อนค่ะใช่จะเห็นข้างล่างส่วนข้างล่าง หรือว่าลูกค้าอยาก private ขึ้นไปข้างบนนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่มีครอบครัวมาอยากให้เด็ก
ครับ
ๆ วิ่งในสวน เราก็จะมีโซนในสวนอยู่ข้างนอก
โอ้มากันได้ทั้งครอบครัวเลย
แล้วอย่างนี้สมมุติถ้าแบบว่าบีนอยากจัด
ค่ะ
งานวันเกิดหรือว่า meeting อะไรสักอย่าง
ได้ค่ะ
มาที่นี่แบบปิดร้านแล้วก็อยู่เป็นโซนอย่างนี้ได้เลย
ครบเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่พี่จัดแบบนี้บ่อยเลย ลูกค้าจะมาจัดงานแต่งงานก็ยังได้
อ๋อ ครับ
อืม
บรรยากาศร้านดีขนาดนี้บาร์พร้อมอะไรขนาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
ท้องร้องแล้ว
โอเค อย่างนั้นอย่ารอช้าอย่ารอช้าเลยนะคะ
เด็กกำลังโตค่ะ
เรา
เราไปรับประทานกันดีกว่า
โอเค ไปเลยค่ะ
ไปครับ
ค่ะ
ละลานตามาก <laughs> น่ากินไปหมดทุกอย่างเลยครับพี่ต่อยครับ
แล้วเราจะรออะไรคะ
โอ้โห เอาเป็นว่านะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะแบบว่าคุยกันไปกับพี่ต่อยแล้วก็กินไปดีกว่านะเหมือนแบบว่ามากินข้าวบ้านเพื่อนอะไรประมาณนั้น
อื
อันนี้ตีรุ่นเท่าเลยกินข้าวบ้านรุ่นพี่
มค่ะเข้าทางเลยค่ะบ้านเพื่อน
ประเดิมด้วยขาหมูก่อนเลยดีไหมคะ
นี่ไงคุณผู้ชมที่บอกว่าเดี๋ยวจะพามากินของหมักดองครับก็คืออันนี้
ค่ะ ใช่
<laughs> นะครับ
มีซาวคราว
ตัวนี้
นะครับ
ใช่ไหม
ซาวข้าวเป็นของหมักดอง
อ่าค่ะ
ของหมักดอง
อันนี้ดองเอง
นะครับดองเองด้วย
ดองเองค่ะ
นะ
ดองเองลองเลยค่ะ
อืมค่ะ
ชิมเลยค่ะ
ต้องลองครับอันนี้ต้องลอง
พี่ขออนุญาตลองตักให้ไหม
ครับ โอเคเลยครับว่า
โอ้ดีค่ะ
ขออนุญาตให้คุณผู้หญิงก่อนนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะพี่ต่อยขอบคุณ
ได้ครับ Lady First ถ้าสมมุติแบบว่าเนี่ยกำลังกลัวอ้วนกำลังแบบว่าลดน้ำหนักอยู่กินได้ไหมครับพี่
ได้ค่ะเพราะว่าของพี่ที่นี่พี่จะใช้วิธีรีดมันไม่ได้ไปทอด
นี่เหรอค่ะ
อ๋อ
อืม
จริงนะไม่มีมันเลยครับพูดขนาดนี้ <laughs> โอ้ย
แล้วเราต้อง
มาชิมชิม
ชิม
อ้าวเป็นยังไงบ้างคะ
ยังไงดี
อืม
กรอบไหมได้ยินเสียงกรอบเลย
อืม กรอบมากครับ
กรอบนะ
และไม่มีมันจริง
พี่กินส่วนที่นุ่มมันนุ่มมาก
ๆอืม
อืม
อร่อยครับ
อร่อยอ่ะ
ขอไปเยอรมันอีกทีนึง
ได้ครับ
เป็นไส้กรอกรวม
อืมอันนี้รออยู่
ถ้าเป็นภาษาเยอรมันเขาเรียกว่าอะไรคะพี่ต่อย
อันนี้พี่จะใช้ชื่อว่า Bavarian sausage
Bavarian sausage
บาเวล
ใช
นะฮะเรียกเป็นภาษาเยอรมันว่าไส้กรอก
่ ไส้กรอก yeah
นะไส้กรอก <laughs> นะครับ ลองดูอันนี้ผมขออนุญาตเป็นคนหั่นเลยกันนะครับ
อืม
<laughs> อร่อย
เข้มข้น
อืม
ค่ะอร่อยใช่ค่ะ
ไม่ต้องจิ้มครับไม่ต้องจิ้มอันนี้แนะนำส่วนตัวนะว่าไม่ต้องจิ้ม
ถ้าจะกินอันนี้นะพินต้องยกพนมมือด้วย
ทำไมครับ
มะเขือเทศ
เออข้ามไปเถอะครับ <laughs> อันนี้คือเมนูที่ต้องมาเมนูที่ต้อง
อืม
ถูก
กิน
มาที่นี่ถ้าไม่มา Paulaner ถ้าไม่มี ขาหมู
ค่ะ
ไม่มี sausage เนี่ยถือว่ามันไม่ถือว่าเป็น signature ใช่ถือว่า
ถือว่าผิดถือว่าผิด
อื
ผิดเลยถือว่าผิดเลยลองชิมดูค่ะ
ม
ตัวนี้เป็นแบบว่าลาบใช่ไหมครับ
ลาบแซลมอนทอด
อื ม
ลาบแซลมอนทอดนะ
อันนี้คนที่มาคิดว่าอุ้ยมีแต่อาหารเยอรมันเลี่ยนๆไปหมดเลยเรามีอาหาร
ค่ะ มีอาหารไทยด้วย
อาหารไทยก็มี
ไทยรสจัดจ้านด้วย
นี่
ค่ะ
นะคะ
อร่อยนะมัน
โอเคไหม
ตัดเลี่ยนได้ดีครับ
ตัดเลี่ยนตัด
ดีเลยครับ
ค่ะ
เลี่ยนแล้วก็สุขภาพด้วยปลาแซลมอนนะคะอันนี้จะเป็นเราจะเรียกว่ายำ
ใช่
Paulaner นะคะก็คือเราเอาขาหมูที่เราอบแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ซึ่งมีเครื่องเทศของเยอรมันมาผสมผสานทำเป็นยำกับไทยเราจะได้กลิ่นอายของเครื่องเทศฝรั่ง
อืม
อื
กับสมุนไพร
ค่ะ
ม
ไทย
อืม
อืม
อืมอร่อยครับ
ก็ไม่คิดว่ามันจะผสมผสานได้ลงตัวแต่ว่าถือว่าลงตัวเลย
ใช่ใช่ เห็นมานานแล้ว
ค่ะ
นี่ไม่ใช่โรตีใช่ไหมครับอันนี้พิซซ่านะ
ไม่ใช่โรตีค่ะ
เพราะว่าบางมากเลยค่ะ
บางมาก
ใช่ เพราะว่าพี่เน้นว่าบางท่านเนี่ยอยากทานพิซซ่าแต่ส่วนใหญ่จะแป้งหนาๆใช่ไหมคะ
อืม อ๋
อืมใช่
พี่ก็เลยมี concept ที่เราทำแป้งบางๆดีกว่าเพราะเราก็ชอบทานพิซซ่าแต่ว่า
อ อืม
เราไม่ชอบแป้งหนา
อ่า
เพราะบางทีเราจะลอกทานแต่หน้า ใช่ไหมคะ
<laughs>
แต่มาที่นี่ทานได้แป้ง
ได้
ก็คือ
บางมาก
กันคนลอกทานแต่หน้านั่นแหละนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะจุดไหนก็เหมือนทานแต่หน้าได้หมดเลย
ค่ะ
ถูกโอ้โหดูฮะ
สองชิ้นเลย
อื
นี่ครับคุณผู้ชม
เอ
ม
ครับ
อ
คุณผู้ชมครับ ความบางเขาอ่ะมันทำให้เราสามารถกินได้อย่างนี้ครับพี่
ค่ะ
เออ
อย่างนั้นเลยอ๋อต้องแบบม้วนใช่ไหมโร
ม้วนแบบโรตี
<laughs> เห็นไหม
ไม่เอาแต่ของพี่ขอตัดตัด
นะ
เป็นโลเห็นไหม
เออเออ
แล้วก็กิน
เออเป็นไงแบบ
ระวางไว้นานนิดนึงนะ
อืม
อืม
ใช่ไหม
กินอย่างอื่นต่อนะครับเหลือใกล้ๆผมหนึ่งจาน
ค่ะ ที่รออยู่ใช่ไหม
ที่รออยู่นะครับ
นั่งถูกที่มากเลย
คือผมก็ไม่รู้เป็นไรทำมาทุกเทปครับพี่ต่อยครับ
ค่ะ
เขาชอบให้ผมนั่งอยู่ใกล้หอย <laughs> อันนี้คือหอยแมงภู่ครับเอาไปทำอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่หอยแมงภู
เอาจริงมาครับ
่เพราะว่าปกติอะร้านทั่วไปจะใช้หอยแมงภู่
อืมอืม
แต่ที่นี่
อ๋อ
อืม
จะใช้หอยชิลีใส่พริกแห้งเข้าไปหน่อยนึงด้วย
เครื่องดื่มก็มีอยู่นะครับโมจิโต้ป่ะครับ
ค่ะ เป็นโมจิโต้แต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์นะคะตัวนี้
อันนี้เป็น non แอลกอฮอล์โมจิโต้
ใช่ค่ะ
อืม
คือท่านมาที่ร้าน
นะ
Paulaner เนี่ยสามารถเลือกสรรได้
ครับเลือกได้เลยว่าจะกินแบบว่ามีแอลกอฮอล์หรือว่าไม่มีนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
สีสันสวยงามแล้วอันนี้ล่ะคะ
สดชื่น
อันนี้เป็น fruit punch ไม่มีแอลกอฮอล์เหมือนกันค่ะ
ครับผมสดชื่นนะเพราะว่าหลังจากกิน
อืม
ที่เป็นอาหารหนักๆมาเรียบร้อยแล้วกินไอที่เป็นซีฟู้ดเรียบร้อยปั๊บมาตบด้วยโมจิโต้
อ่า ค่ะ สดชื่นค่ะ
สดชื่นเลย ครับผมมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
อืมอืม โอ้
นี่เลยอันนี้คือ
แอปเปิลสตูเดน
อืม
แอปเปิลอะไรนะ
สตูเดน
สตูเดน
Apple Strudel
ใช่
เป็นภาษาเยอรมันเหรอครับหรือว่าไง
ใช่ใช่เป็นชื่อข้างในอะมันจะเป็น แอปเปิลสไลด์สไลด์มี
ครับ
cinnamon แล้วก็มี
อื ม
องุ่นเล็กๆอ่ะ ไงคะ ไม่หวานมาก
อืม
อืม
ไม่หวานมากเพราะปกติจะไม่ชอบของแบบหวานมากอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมนะครับ
อืม
แอปเปิลก็จะใช้แอปเปิลที่ไม่สุกมาก
ค่ะอ๋อมันถึงจะมีความแบบว่ากรุบๆนิดนึงอืม
นะคะ กรุบๆนิดนึงใช่ถ้าใช้แอปเปิลสุกเกินไปก็จะทำให้หวาน
ค่ะ
แล้วมันก็จะเละด้วยใช่ไหม
แล้วก็ไม่ได้ texture ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
เอาเป็นว่านะครับเรากินกันมาเรียบร้อยแล้วนะพี่ปุ๋ยทั้งของข้าวของหวานเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทำอะไรกันต่อดีพี่
แล้วเดี๋ยว ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ต่อยจะมีเรื่องราวน่าสนใจมากเผื่อว่าใครเนี่ยที่จะกำลังท้อแท้ตอนนี้ได้ดูพี่ต่อยเป็นตัวอย่างรับรองค่ะ
ค่ะ
ครับ
จะมีความแบบฮึดขึ้นมาเลยทีเดียวอืม
งั้นก่อนเราไปคุยกันเดี๋ยวเราจัดการให้หมดก่อนเลยกัน
ให้หมดเลยนะคะคุณผู้ชมรอแป๊บเดียวค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับคุณผู้ชม เห็นพี่ปุ๋ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่กำลังท้ออยู่คนที่กำลังเครียดอยู่กับการทำกิจการอะไรสักอย่างเนี่ยอยากให้ฟังพี่ต่อยเลยอันเนี้ยอยากรู้ส่วนตัวว่าเกิดอะไรขึ้นนะพี่
ค่ะ
เอาตอนโควิดเลยไหม
โควิดก่อนเลยก็ได้
อ่าค่ะช่วงเนี้ย
นะเอาช่วง
โควิดก่อนเลย
หลายคน
โควิด
ก็ได้ครับ
เครียดมาก
เลยนะช่วงโควิดเลยนะคะช่วงโควิดเนี่ยจะเห็นว่าร้านอาหารโดนสั่งปิดเราต้องคิดว่าเราอยู่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าธุรกิจเราปิด
ครับ อืม ครับ
เราจะต้องมีอย่างอื่นเข้ามาได้คือพี่มองเลยว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเราไม่ขยัน
อืม อืม
เรามุ่งมั่น เราคิดช่องทางใหม่ๆอยู่เสมอ
อืม
เราจะอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นตลอดเวลาเนี่ยเราเขาเรียกว่าเราจะต้อง
อืม
save กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
อืม
มองแพลน B กับชีวิตอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อืม
แม้แต่ธุรกิจหรือชีวิตส่วนตัวก็แล้วแต่
อื
ค่ะ
ม
นะคะอันนี้เลยทำให้เราผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้อีกสิ่งหนึ่งนะคะเราต้องคิดบวก
โอ้มันครับ อืม ครับ
อย่าคิดลบเด็ดขาดเลย
คิดบวกนี่คืออะไรฮะเดินเข้าไปบวกเลย
<laughs> ไม่ใช่คิดว่าอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราตั้งใจจะทำทุกอย่างเป็นไปได้
ค่ะ ค่ะ
โอ้ชอ
อื
จริงๆ
ม
บคำนี้
ค่ะเรื่องนี้เรื่องจริงนะคะ
อืม
แต่สำคัญเนาะอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่เป็นหรือทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ลองทำ
ถูก ถูกค่ะต้องลองต้องลอง
ค่ะ แล้วมาที่นี่นะคะ นอกจากจะได้ทานอาหารอร่อยๆ ยังได้ในแง่คิดดีๆ กลับไปอีกด้วยนะคะ
จริงจริงจริง
ไม่เชื่อต้องลองมาเจอพี่ต่อยที่ร้าน Paulaner Garden นะคะ
แต่วันนี้ต้องขอบคุณพี่ต่อยมากๆเลยที่เอาเรื่องราวดีๆมาแชร์ให้เราได้ฟังกันรวมถึงอาหารที่เราได้กินในวันนี้นะครับยังไงขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
ครับพี่ต่อยครับขอบคุณ
ค่ะพี่ต่อย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณครับ
นะคะ
ค่ะสวัสดี
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับเรื่องราวของความเป็นมาของ Paulaner นั่นเองนะครับโอ้โหถือว่าได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสุขกลับไปวันนี้นะฮะแล้วก็ได้
ค่ะ ค่ะได้ทั้งอรรถรสต่างๆ
ถูกต้อง
ค่ะ
บรรยากาศก็ดี
และที่สำคัญอาหารอร่อยมากๆและสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะฮะที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแต่ตอนนี้หมดเวลาของเราสองคนและพี่ต่อยแล้วนะครับเจอกัน
ค่ะ
ค่ะ
ใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะก
โก
โก
บ
ป้า
ป้า
มีกลิ่นครับ
ใช่ไหม
จะมีแบบว่าปลายๆ
เหมือนหอยที่เคย
อืม
แม่ ไอ้มีกลิ่นที่เนี้ยไม่ใช่กลิ่นหอยพี่ นะครับ โอเคนะพี่นะ นะฮะมันจะเป็นกลิ่นแบบว่ามีแบบว่ากลิ่นอย่างที่พี่บอกว่าใส่เบียร์ไปนิดนึง
ใช่ใช่มันจะได้กลิ่นหอมๆหน่อย
แล้วก็ นิดนิดที่ปลายคำปลายรสชาติอะไรครับผม กลิ่นหอยนะฮะ หอยชิลีครับหอยชิลีครับ
ๆหอยฝรั่ง
นี่ก็ไม่น่าคิดนะ